สวนพฤกษศาสตร์แห่งชาติแห่งที่ 2 ในมณฑลกวางตุ้ง มีชื่อว่าสวนพฤกษศาสตร์แห่งชาติหัวหนาน เป็นสวนพฤกษศาสตร์กึ่งเขตร้อนในภาคใต้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก และยังเป็นหนึ่งในองค์การวิจัย และอนุรักษ์พฤกษศาสตร์ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานที่สุดของจีนด้วยค่ะ บทบาทหลักของสวนพฤกษศาสตร์แห่งชาติประกอบไปด้วยหลายด้านนะคะ ทั้งการอนุรักษ์นอกถิ่นที่อยู่ การวิจัยทางวิทยาศาสตร์ การเผยแพร่ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ การพัฒนาทรัพยากร และการใช้ประโยชน์ ตลอดจนนันทนาการสาธารณะค่ะ เหยียนจุนหัว รองผู้อำนวยการสวนพฤกษศาสตร์หัวหนานระบุนะคะว่า บทบาทที่สำคัญที่สุดของสวนแห่งนี้ก็คือ การอนุรักษ์นอกถิ่นที่อยู่ในอดีต งานนี้เน้นเพียงปกป้องพืชแต่ละต้นเท่านั้นค่ะ แต่ปัจจุบันเน้นการปกป้องอวัยวะ เมล็ด DNA และส่วนอื่น ๆ ของพืช ซึ่งเป็นรูปแบบการปกป้องที่เป็นระบบมากขึ้นค่ะ